มาเลยมาเลยพาป้ามาลีมา อาบน้ำแต่เช้าก่อน
ยายมารียายมารี
อาบแต่เช้าเลยยาย อันนี้อารมณ์ดีอันนี้อารมณ์ดี
มอมแมมอยู่จะพาอาบน้ำตอนเช้าแหละ
วันนี้อารมณ์ดี
อารมณ์ดีทุกวันเลยยาย นู้นก็ฝากผลไม้มาลังหนึ่งแต่ว่าช้ำๆหน่อย ร้านข้างๆที่ร้านขาย
มามีของกินแต่เช้าด้วยมาเลยมา
ไม่เหรอ
เป็นทีมแล้ววะ
เป็นมดต้องหลัก
ลูกมะ ลูกมะ
เอ้ยร้อยมาลี
แต่ไฟ นะ แล้วไฟ
เฮ้ยมาลีทำไม่ดีภาพสวยๆแล้วมาลี
มันเหนื่อย
เอาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวให้กินอาหารตอนเช้าก่อนจะได้อารมณ์ดีเดี๋ยวค่อยอาบน้ำนะ มา เตรียมอาหารมา
เอาเลยก้อนใส่งวงเลยครับ ใส่ปากเลยก็ได้ หมดแล้วเหรอ เดินไปไหนกัน
ขึ้นมาขึ้นมา
สวยๆครับ ใส่เลยครับ ยึดแล้ว ใส่ปากก็ได้ครับเข้าปากเลย
เราสวยนะเราสวยนะ
ส่วนมากเขาจะให้ใส่ปากป้อนเข้าปาก ป้อนเลยครับ ตามองไม่ค่อยเห็นครับ
อ๋อต้องป้อน
คิดอะไรไม่ถูกนะ ป้อนน้ำป้อนข้าวแล้วรุ่นนี้
โอเขียว โอเขียวกินได้นะ
ใช่ครับ ป้อนน้ำป้อนข้าวแล้วรุ่นนี้
มา
มันตามมาเลย
โอ้ เอาทำไมมีน้ำด้วยอ่ะน้ำไม่พออ่ะ
น้ำไม่พอไม่ได้
ตายแล้ว
ยักษ์สวยที่เหรอมาคนเดียวเหรอ
หันมาหันมา
เดี๋ยวถึงซ้ายสิ
แล้วน้ำเราจะใส่ไหน
มา ครับ
เอ๊ะ
จะถึงนี่เลยนะปานเปียกนะ
ไม่แลให้ควานเปียกด้วยให้ควานอาบด้วย
อ้าวปานอาบด้วย เป็นช้างที่อาวุโสที่สุดของเราตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสวนสัตว์สงขลา
โอ้โหตั้งแต่ อ๋อจะได้เอามาเก็บรวบรวม
มีส่วนร่วมสร้างความแรงบันดาลใจความรัก
ตอนใจนำแต่ว่าเขาเลือก โอ้แปลงแบบนั้นเหรอ
แรงมันใหญ่ไปไหมขอให้ปลอดภัยแล้ว
น้ำทำไมเบาแท้ ตอนไปท่ามา
เอาหมวกออก
ถึงวัน
มามามา
อ๋อเล่นด้วยแล้ว
โอ้
เอาโทรศัพท์นะโทรศัพท์
โทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์ชาร์จไปบ้านตั้งแต่ปี 4แล้วเนี่ย
เอาโทรศัพท์นะโทรศัพท์
ทางมันชอบจริงเว้ย
น้ำหน่อยขัดตัวหน่อย สงกรานต์แล้ว สงกรานต์แล้วน้ำหน่อย น้ำให้ยายหน่อย
โอ้น้ำก็เหลือกันครับ
หมุนตัวหมุนตัว หมุนตัวหมุนตัว
ก็มาได้มาอีกแล้ว
หมุนมาหมุนมา
อาบน้ำให้คุณยาย
ขอให้ตรวจไฟแล้ว
ทำไมเบาแท้
หมุนเอาท้ายเข้าไป
โซ่ตั้ง ใจตัวเปล่าใจก็ได้
อันนี้เราไม่ต้องไปห้องวี เราอาบตรงนี้เลยกลางแจ้งเลย
ไม่ต้องไปห้องวี
ไม่ต้องอาบ ลงไหมลงอ่างไหมลง อาบฝักบัวเสร็จแล้วก็ลงจากุซซี่
ไปเลยไป
ลงอ่างจากุซซี่
ทุบ ทุบดิกล้าทุบไหมห่วงยาง นอนลง
อ๋อ
ใครจะป้อนนะ อ้าปากโดดไอ้ช่วยนึง ไอ้ช่วยมั่ง เดี๋ยว
สวยมาทันไหม
มาเร็วมาทันเดี๋ยวให้บอลปล่อยลงมา
ฮะ
ไอ้สวยลงมาด้วยใช่ไหม
เอาหน่อยเอาหน่อย
หัวลงเราเลยด้วยสวย หัวลงหัวหัวหัว
โอ้ดำน้ำได้ด้วยโอ้
แม่ลง
นี่ป้ามาลี74 ปี เป็นน้ำหนุกหนานปีนี้
รูปไปทำเพื่อยัง
อ๋อกำลังเตรียมการอยู่ครับ
ทำแล้วส่งมาด้วย
ยังไม่เสร็จได้เลยครับ เสื้อเสร็จแล้วส่งมาด้วย
ส่งอะไร
ดำน้ำ
คนละคำสั่งแล้วให้เดินหน้ามุดน้ำ เดี๋ยวรอพี่เสือแป๊บ
ขึ้นได้ก่อนนะ อ๋อแต่มัน ขึ้นหนีใช่ไหม
ในช่วงสงกรานต์วันหยุดยาวนี้ครับสวนสัตว์สงขลาก็ได้จัดกิจกรรมนะครับ สงกรานต์ ปีนี้ประเพณีปีใหม่ไทยนะครับ เชิญชวนเล่นน้ำกับช้างนะครับ เราก็จะมีการ รดน้ำอาบน้ำให้ช้างป้ามาลีช้างที่อาวุโสที่สุดในของสวนสัตว์สงขลานะครับ อยู่กับเรามาตั้งแต่ยุคบุกเบิกสวนสัตว์สงขลานะครับ แล้วนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการสรงน้ำพระพุทธรูปนะครับ เป็นสิริมงคลกับปีใหม่นะครับ แล้วก็ กิจกรรมการละเล่นเล่นเกมรับของรางวัลกับสวนสัตว์นะครับ ครับในปีนี้เราจัดทำเป็นลักษณะของฝักบัวขนาดใหญ่เพื่อที่จะเปิดเป็น ให้น้ำได้ให้ช้างได้อาบน้ำนะครับ เราไม่ต้องไปสัมผัสกับสัตว์โดยตรงนะครับ ครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวสงขลาหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เข้ามาเที่ยวสวนสัตว์สงขลานะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย มีโชว์การแสดงความสามารถของสัตว์แมวน้ำเพนกวินนั้นมีรอบโชว์วันละ2รอบตามปกติ มีโชว์การให้อาหารเสือนะครับ แล้วก็กิจกรรมการสรงน้ำพระการ เล่นน้ำกับช้างนะครับผม